สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข้าวนุ่มสวัสดีพี่ๆลูก สวัสดีพี่ๆสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์นะคะ ก็พาข้าวนุ่มนะคะ มาฉีดวัคซีน ตอนแรกจำไม่ได้ ตอนแรกไม่รู้ว่าวันฉีดวัคซีน หลังจากที่ข้าวนุ่มนะคะ อาบน้ำแล้วเมื่อวานเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็ฉีดวัคซีนกันค่ะ ดูซิว่าวันนี้มันจะซึมไหม ไป ไปไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พาตัวเล็กมาฉีดวัคซีนค่ะ สมุดน้องอยู่ไหนเอ่ย ไป
ไปวัดไข้หมอ
หอม ขนนุ่ม กาเจอร์ สุดยอดแชมพูสุนัขที่ข้าวนึ่งและข้าวนุ่มเลือกใช้
เงี้ยวเลย ชุดน่ารักจังเลย นี่ขออนุญาตนะครับวัดไข้แน่นอน
ได้หนึ่ง
ก็การเตรียมตัวสำหรับการฉีดวัคซีนสำหรับสุนัขเด็กอะครับส่วนใหญ่ถ้ากรณีที่เราเพิ่งได้น้องหมามาเนาะก็ให้สังเกตอาการก่อนเหมือนควอรันทีนของคนเนี่ยแหละครับผม1 สัปดาห์เหมือนกัน กินแล้วเหรอกินแล้วเหรอ <laughs> โอเคแล้วก็ถ้าในระหว่างนี้ไม่มีอาเจียนถ่ายเหลวหรือว่า ไม่มีภาวะที่ผิดปกตินะครับผมก็แนะนำให้พามาทำวัคซีน วัคซีนเข็มแรกจะเริ่มได้ที่อายุประมาณ1 เดือนครึ่งครับผม เดี๋ยวหมอขอฟังเสียงปอดเสียงหัวใจหน่อยนะครับ แต่ว่าหลังจากทำวัคซีนก็คืองดอาบน้ำ1 สัปดาห์
ค่ะอาบมาแล้วเมื่อวานได้เนาะ
อ้าวได้ครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยววันนี้จะเป็นวัคซีนรวม5โรคนะครับผมเป็นกระตุ้นเข็มที่2ของเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ เคเดี๋ยวหมอเตรียมวัคซีนให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอายาถ่ายพยาธิมาให้กิน กินไหม <laughs> โอ้ยชุดน่ารักมากเลยแต่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ้วนรอหมอก่อนนะ
ขออนุญาตนะครับ
โอ๊ยไม่อยู่ดูนะ
<laughs> อันนี้จะกินยาขออนุญาตนะครับมาเร็ว ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ อร่อยไหม เอาครับ กินเองเลย เอาให้หมดนะ <laughs> นี่ ไป โอ้ยไม่ร้องใดๆ โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรอรับยา โอเค เดี๋ยวตรงท้องเดี๋ยวหมอให้ยากลับไปป้อนที่บ้านนะครับ ตรงนี้จะต้องกินยาอย่างน้อย1 สัปดาห์ครับผม
ฉีดแล้วเหรอ ฉีดแล้วเหรอคะ ไม่เอ็งไม่อ้างเลยเหรอ
ใช่เก่งมาก
โอ้โห ไม่เอ็งไม่อ้างเลยลูก ทำไมไม่เอ็งไม่อ่างเลยวะปกติเราฉีดวัคซีนต้องเอ็งต้องอ่างบ้างนะลูก นิ่งกัก งงง เดี๋ยวพาไปซื้อขนมนะ เหมือนเด็กอะเหมือนไปหาหมออะ ทุกคนเหมือนไปหาหมอคลินิกอะนึกออกปะพาลูกมาหาหมอแล้วเสร็จแล้วก็ต้องแวะซื้อขนมเหมือนวิตามินซีให้ลูกด้วยจะได้ดีใจเวลามาหาหมอจะได้ดีใจเนาะเสร็จแล้วก็แวะซื้อขนมหมา